เฮาอยู่กับพ่อกับแม่เฮา ถ้าสมมติว่าพ่อแม่บอกว่าไปนั่งสมาธิ เฮาจะไปบ่ ถ้าใจบ่ศรัทธามันบ่ไป บอกว่าไปสวดมนต์ คันใจบ่ศรัทธามันก็บ่ไป บัดนี้แต่ว่าถ้าเฮาบ่เตือน บ่เตือนตัวเฮาเอง ผู้ใดสิเตือนให้ ถ้าเฮาอยากได้ของดี อยากให้ธรรมะเกิดจากจิตจากใจ ต้องเฮ็ดเอาเอง ต้องเตือนตัวเอง คันมันนอนหลายก็บอกว่าลุกขึ้น นั่งสมาธิแหน่ พอเป็นบุญ เป็นวาสนาบารมี พอส่งเสริมบารมีตัวเอง ในส่วนมากคนเฮานี่บ่ได้ส่งเสริมตัวเองนี่ นั่งสมาธิ คือรักษาศีลก็รักษาแล้ว ทานามัยเฮาก็ทานให้แล้ว รักษาศีลเฮาก็แล้ว ยังเหลือแต่ภาวนามัย หลวงปู่ผางว่าถ้าผู้ใดครบสามอย่าง ทานามัย ศีลมัย ภาวนามัย ครบสามอย่างนี่ บ่ได้ลงมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าได้มาเกิดก็เป็นมนุษย์ที่จิตใจบริสุทธิ์สะอาด นี่คือคำสั่งสอนของหลวงปู่ผางเนี่ย บ่แม่นหลวงปู่เว้าเอาเอง จำมาก็เพื่ออยากให้ญาติโยมได้รู้ ที่มาเล่าประวัติหลวงปู่ผางให้ฟัง บ่แม่นหลวงปู่มาเทศน์หรอก มาเล่าประวัติหลวงปู่ผางให้ฟัง เพื่อจะเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติ จำได้หน่อยก็ยังดีกว่าบ่จำ ฝึกได้หน่อยก็ยังดีกว่าบ่ฝึก เฮ็ดได้หน่อยก็ยังดีกว่าบ่ได้เฮ็ด ยังสิรู้ทาง เพิ่นว่าธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ก่อนพุทธเจ้าสิได้มาสอนชาวโลกนี่ เอามาจากไส หลวงปู่ผางท่านบอกว่า สุตตปิฎกได้แก่สูดลมเข้าไป พระวินัยปิฎกได้แก่หายใจลมออกมา สุตตปิฎก วินัยปิฎก ปรมัตถปิฎก อยู่ในอกตัวเองทุกคนทุกคน ให้ค้นดูในใจนะ